มากันที่ข่าวแรกนะครับนายจตุพรพรหมพันธ์พร้อมด้วยกลุ่มสสพรรคเพื่อไทยกาฬสินธุ์ทั้งหกเขตนะครับและแกนนำนปชเดินทางจัดประชุมปราศัยเพื่อสนับสนุนนายยงยุทธหล่อตระกูลให้เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นายจตุพรพรหมพันธ์ สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยพร้อมด้วยกลุ่มสสพรรคเพื่อไทยกาฬสินธุ์ทั้งหกเขตและแกนนำนปชนะครับได้จัดเวทีปราศัยเพื่อปราศัยกับพี่น้องในพื้นที่อำเภอหนองกุงศรีเพื่อสนับสนุนนายยงยุทธหล่อตระกูลผู้สมัครเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์หรือนายกอบจหมายเลขหนึ่งจากกลุ่มกาฬสินธุ์เพื่อไทยการปราศัยในครั้งนี้บรรดาแกนนำและสสในพื้นที่ได้พากันขึ้นเวทีสลับปรับเปลี่ยนการปราศัยให้ประชาชนเทคะแนนให้กับนายยงยุทธได้เป็นนายกอบจกาฬสินธุ์เพื่อสารงานต่อนะครับโดยเฉพาะการแก้ปัญหายาเสพติดซึ่งนายยงยุทธเคยทำสำเร็จมาแล้วในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ให้จังหวัดกาฬสินธุ์ประกาศเป็นจังหวัดปลอดยาเสพติดอีกทั้งการสารงานระหว่างรัฐบาลพรรคเพื่อไทยด้วยขณะที่นายยงยุทธหล่อตระกูลได้ขึ้นปราศัยพร้อมชูนโยบายการหาเสียงนะครับเช่นการสร้างพิพิธภัณฑ์น้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือพร้อมทั้งการเร่งกวาดล้างและปราบปรามยาเสพติดให้สิ้นซากโดยเร็วซึ่งการจัดเวทีปราศัยในครั้งนี้มีผู้สนใจเดินทางมารับฟังกว่า แปดพัน คนครับ